อาชีพอย่างผมที่ต้องดูแลธุรกิจหลากหลายรูปแบบทำให้ต้องวิ่งวุ่นเดินทางทั้งวัน ผมถึงต้องมี Samsung Galaxy Tab ติดตัวไว้ เพื่อที่ผมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารทุกเหตุการณ์ Samsung Galaxy Tab ช่วยให้ไลฟ์สไตล์ของผมง่ายขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นการเช็คข่าวสารทางธุรกิจ อัปเดตหุ้นแบบเรียลไทม์ เช็คเส้นทาง หรือข่าวสารอื่นๆจากอินเทอร์เน็ต เพราะเพียบพร้อมไปด้วยแอปต่างๆ มากมาย ที่สำคัญใช้งานก็ง่ายด้วยมือเดียวครับ ไปไหนไปกันครับเพราะกระทัดรัดน้ำหนักเบาอย่างเนี้ย Smart Tablet ดีๆสำหรับผมตอนนี้ขอแค่ Samsung Galaxy Tab เท่านั้นครับ
พิเศษสุดจาก AIS และ Samsung กับข้อเสนอที่พลาดไม่ได้ เป็นเจ้าของวันนี้รับฟรีทันที Mini Hard Disk Drive หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกะไบต์ และ AIS จี พี อาร์ เอส Package ห้าร้อย เมกนาน สิบสอง เดือน รวมมูลค่า หกพันแปดร้อย บาท รับสิทธิ์วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่